สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าประวัตินักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่ง นั่นก็คืออัลเฟรด โนเบลค่ะ เขาเป็นนักเคมีและเป็นผู้สร้างอาวุธระเบิดค่ะของประเทศสวีเดน
อัลเฟรด โนเบล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ในเมืองสต็อกโฮล์ม เวลานั้นครอบครัวของอัลเฟรดประสบปัญหาการเงินเป็นอย่างหนัก จนในปีนั้นบิดาของเขาต้องประกาศล้มละลาย บิดาของอัลเฟรดสร้างชื่อจากการออกแบบทุ่นระเบิดหลังล้มละลาย เขาเดินทางไปฟินแลนด์และต่อไปยังรัสเซียเพื่อที่เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง อัลเฟรดเรียนหนังสือกับคุณครูส่วนตัว เขาสนใจด้านวิทยาศาสตร์ แต่วรรณศิลป์ก็เป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบมากเช่นกัน เพื่อให้หนุ่มน้อยหันไปสนใจสิ่งอื่นบ้าง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บิดาเขาจึงส่งอัลเฟรดไปเรียนที่อังกฤษ อเมริกา และฝรั่งเศส ที่ปารีส อัลเฟรดทำงานเป็นผู้ช่วยนักเคมี ชื่อ ทีโอไฟล์ ซุนเพอรูส ซึ่งก่อนหน้านั้น สองสาม ปี เขาก็ได้สอน อันซิอาโน โซปาเรโล ด้วย ในปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด โซปาเรโลได้คิดค้นไนโตรกลีเซอรีนขึ้นโดยผสมกลีเซอรอลเข้ากับดินประสิวและกรดกำมะถัน แต่โซปาเรโลควบคุมการระเบิดของสารชนิดนี้ไม่ได้ เมื่อเกิดการระเบิดได้อย่างไม่ได้ตั้งใจจนเขาเสียโฉมถาวร โซปาเรโลจึงล้มเลิกความคิดในการหาวิธีใช้งานไนโตรกลีเซอรีน ระเบิดที่ใช้กันเป็นหลักในยุคนั้นนั่นก็คือ ดินปืน ซึ่งคิดค้นขึ้นใช้ในประเทศจีนมานานกว่า หนึ่งพัน ปี เป็นระเบิดที่เก่าแก่ที่มนุษย์เคยรู้จัก ดินปืนเป็นที่รู้จักในยุโรปในต้นศตวรรษที่ สิบสี่ และไม่นานก็ถูกนำมาใช้ในทางทหาร แต่เพิ่งจะปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่ดินปืนถูกนำมาใช้ในการทำเหมืองและก่อสร้างถนนด้วย ระเบิดคือปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งปล่อยความดันและความร้อนออกมาจนระเบิดทั้งหมดสลายกลายเป็นแก๊ส การที่ปริมาตรวัตถุเพิ่มปริมาตรจะเกิดขึ้น ความดันกระจายไปทุกทิศ เมื่ออัลเฟรด โนเบลกลับมาที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เขาก็เริ่มต้นศึกษาวิจัยสารชนิดใหม่ที่เซเปราโลคิดค้นขึ้น เขาสนใจไนโตรกลีเซอรีนมาก เพราะมันไม่เพียงมีแรงระเบิดสูงกว่าเดิมถึง หกถึงเจ็ด เท่า แต่กลีเซอรอลเป็นวัตถุที่ราคาถูกมาก เพราะเป็นผลพลอยได้จากการผลิตสบู่ แต่ในช่วงแรกโนเบลก็ควบคุมสารนี้ไม่ได้เช่นกัน ช่วงสงครามโคเมีย โรงงานของครอบครัวโนเบลมั่งคั่งมาก เพราะผลิตสินค้าหลายชนิดรวมถึงทุ่นระเบิด ที่ช่วยกันไม่ให้กองทัพอังกฤษบุกเซนต์ปีเตอร์เบิร์กได้ แต่เมื่อแพ้สงคราม รัฐบาลรัสเซียก็ขาดเงินที่จะลงทุนเพิ่มในด้านการผลิตอาวุธ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม กิจการครอบครัวของโนเบลจึงล้มละลายลงอีกครั้ง พวกเขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับสต็อกโฮล์ม ในตอนนี้อัลเฟรด โนเบลเริ่มศึกษาไนโตรกลีเซอรีนอย่างละเอียด เพื่อจะทำให้ระเบิดที่คุมการใช้งานได้ อุปสรรคใหม่ข้อหนึ่งในการผลิตไนโตรกลีเซอรีนเพื่อการค้าก็คือมันไวต่อความร้อนและแรงสั่นสะเทือน เพียงแรงเขย่าเล็กน้อย สารที่เป็นน้ำมันนี้ก็จะระเบิด จึงไม่สามารถใช้งานก่อสร้างหรือการรบได้ แล้วโนเบลก็เกิดความคิดหนึ่ง หากว่ามีเชื้อปะทุมาช่วยอาจจะคุมการระเบิดของไนโตรกลีเซอรีนได้ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โนเบลยื่นขอจดสิทธิบัตรสิ่งที่เขาเรียกว่าตัวจุดระเบิด ซึ่งอาจนับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดของเขาก็เป็นได้ ตอนนี้การผลิตจึงเดินหน้าได้อย่างเต็มอัตรา และกิจการของครอบครัวก็เริ่มทำกำไร แต่แล้วการผลิตของครอบครัวโนเบลในสต็อกโฮล์มก็เกิดการระเบิดขึ้นฆ่าชีวิต ห้า คน หนึ่งในนั้นก็คือเอมิล น้องชายของอัลเฟรด เทศบาลเมืองสต็อกโฮล์มจึงห้ามทดลองทั้งหมดในเขตเมืองโดยทันที แต่เมื่อเกิดปัญหาเช่นนี้ โนเบลก็ยังเดินหน้าวิจัยต่อเพื่อให้ระเบิดชิ้นนี้ผลิตปริมาณมากได้อย่างปลอดภัย โนเบลพยายามผสมไนโตรกลีเซอรีนเข้ากับสารหลายชนิด เช่น ยิปซัม และขี้เลื่อย เพื่อให้มันเลิกไวต่อแรงสั่นสะเทือน แต่ในช่วงแรก เขาก็หาสิ่งใดมาแก้ปัญหาไม่ได้ เพื่อลดความเสี่ยงในการขนย้ายไนโตรกลีเซอรีน โนเบลจึงตั้งศูนย์ผลิตของตนในหลายประเทศ และจดสิทธิบัตรในทุกประเทศ สำหรับการผลิตสิ่งนี้ที่เขาตั้งชื่อว่าน้ำมันระเบิดโนเบล ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า โนเบลเปิดโรงงานใหม่ที่คัมเมล ใกล้เมืองคัมมูธ แต่เพียงปีเดียวก็เกิดการระเบิดใหญ่จนบางส่วนของโรงงานนั้นย่อยยับ โนเบลจึงรีบซ่อมแซมโรงงานทันทีและผลิตค้นคว้าต่อไปโดยไม่มีพรั่น แต่แม้จะมีการซ่อมแซมอย่างรวดเร็ว คนทั่วไปก็ยังรู้สึกไม่ดีกับการที่เกิดระเบิดขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้หลายประเทศเริ่มถกเถียงกัน เรื่องการห้ามผลิต ห้ามใช้ไนโตรกลีเซอรีน แต่โนเบลเชื่อว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพียงเพราะเขาจัดการสารนี้ได้ไม่ถูกวิธีเท่านั้น แต่โชคก็มาช่วย ขณะที่เขาอยู่ที่คัมเมล น้ำมันระเบิดบางส่วนซึมออกมาแต่ถูกดูดซับไว้ด้วยซิลิก้า ที่ใส่ไว้เต็มลัง ขนย้ายเพื่อกันกระแทกไม่ให้เกิดระเบิด และนี่คือสารที่โนเบลเสาะหามาเนิ่นนาน มันช่วยให้น้ำมันระเบิดนี้ไม่ไวต่อแรงสั่นสะเทือน ยิ่งกว่านั้นซิลิก้าราคาถูกมาก เพราะมีทับถมอยู่ทั่วไปบริเวณใกล้คัมเมล และขุดมาใช้งานได้ โนเบลผสมน้ำมันระเบิดเข้ากับซิลิก้า สามต่อหนึ่งส่วน ได้ออกมามีลักษณะเหมือนแป้งเปียก เขาจึงได้ระเบิดแบบใหม่ที่ไม่เหลวและผสมให้ขึ้นรูปเป็นขนาดใดก็ได้ ด้วยแรงระเบิดมหาศาลเขาจึงเรียกสิ่งนี้ว่าไดนาไมต์ นี่คือระเบิดที่โลกรอคอยมาตลอด ข้อดีข้อใหญ่ของระเบิดไดนาไมต์ของโนเบลก็คือ ผลิตเป็นแท่งได้และพลังระเบิดมหาศาลของมันทำให้การเคลื่อนย้ายภูเขาเป็นไปได้จริง ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งชัยชนะจากการคิดค้นไดนาไมต์ของโนเบลได้อีก การผลิตในคัมเมลเพิ่มขึ้นเท่าตัวในทุกๆปี และโนเบลได้ตั้งโรงงานเพิ่มในเยอรมนี อังกฤษ สหรัฐอเมริกา เมื่อกิจการหลายแห่งของเขาเริ่มแข่งขันกันเองมากขึ้น ทำให้ราคาสินค้านั้นตกลง โนเบลจึงรวมกิจการทั้งหมดของเขานั้นเป็นบริษัทเดียว ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม โนเบลย้ายออกจากเยอรมนีเพราะเป็นคนสุขภาพไม่แข็งแรง เพื่อสุขภาพของเขา เขาจึงย้ายไปอยู่ที่ปารีส เขาสร้างโรงงานผลิตระเบิดขึ้นอีกแห่งใกล้กรุงปารีส และยังซื้อศูนย์ฝึกทหารมาทำเป็นศูนย์วิจัยปรับปรุงระเบิดไดนาไมต์ของเขาด้วย เพราะระเบิดไดนาไมต์ยังมีจุดอ่อนอยู่หลายจุด เช่น ไม่สามารถโดนน้ำได้ เพราะจะทำให้ระเบิดใช้การไม่ได้ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด โนเบลแก้ปัญหาได้ด้วยความบังเอิญอย่างยิ่ง เขาทำแก้วบาดมือตัวเอง และเขาห้ามเลือดโดยโคโลเนียน ซึ่งเป็นเซลลูโลสไนเตรต ที่มีลักษณะเป็นของเหลวข้น ทำให้เขาได้ความคิดใหม่ในการนำไนโตรเซลลูโลสมาดูดซับไนโตรกลีเซอรีน โนเบลจึงคิดค้นระเบิดเจลาตินขึ้นได้และมันสามารถจุดระเบิดใต้น้ำได้ด้วย ชื่อของโนเบลในฐานะนักวิจัยและนักธุรกิจโด่งดังไปทั่วโลก เขาปกป้องผลงานของตัวเองโดยการจดสิทธิบัตร จึงต้องเดินทางไปทั่วโลกโดยมีตัวอย่างระเบิดอยู่ในกระเป๋าถือด้วย จุดเสียเพียงอย่างเดียวในตอนนี้ของระเบิดคือ การมีควันจำนวนมาก เช่น ในสนามรบ ควันอาจจะบดบังทัศนวิสัยอยู่นานมาก โนเบลจึงปรับระเบิดของตนจนได้เป็นผงระเบิดบาริไทต์ซึ่งไม่มีควัน เพื่อให้กองทัพใช้งานโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามโนเบลไม่เคยเข้าไปข้องเกี่ยวออกหน้ากับการทำสงคราม เพราะที่จริงแล้วเขานั้นไม่ชอบการทำสงคราม ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด โนเบลประสบปัญหาการเมือง คือ ถูกสงสัยว่าขโมยความลับของทางการฝรั่งเศส จึงย้ายไปอยู่ที่เมืองซานเรโมในอิตาลี ณ ซานเรโมนี้เอง อัลเฟรด โนเบลได้จากโลกนี้ไปในวันที่ สิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก แต่โนเบลไม่ต้องการให้คนรุ่นหลังจดจำเขาในฐานะราชาไดนาไมต์ แต่ในฐานะผู้สนับสนุนการวิทยาศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และสันติภาพ เขาจึงระบุพินัยกรรมให้นำมรดกทั้งหมดของเขาจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านโครนาสวีเดน ไปตั้งเป็นกองทุนและนำไปใช้เป็นรางวัลเชิดชูเกียรติผลงานวิจัยที่โดดเด่น เรามาพูดถึงรางวัลโนเบลที่อัลเฟรด โนเบลได้ใช้เงินจำนวนมหาศาลของตนเองในการสร้างงานนี้ก่อนที่ตนเองนั้นจะจากโลกนี้ไป รางวัลโนเบลแบ่งออกเป็นหกสาขาดังนี้ นั่นก็คือ สาขาฟิสิกส์ สาขาเคมี สาขาการแพทย์ สาขาสันติภาพ สาขาวรรณกรรม และสาขาเศรษฐศาสตร์ ซึ่งสาขาที่ถูกจับตามองนั่นก็คือ สาขาสันติภาพ ทำให้สาขานี้ได้รับการจดจำในภาพลักษณ์ที่มุ่งเสริมการสร้างสันติสุขให้แก่มวลมนุษยชาติ ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของอัลเฟรด โนเบลผู้ก่อตั้ง แต่ช่วงแรกๆ ญาติของโนเบลพยายามจะคัดค้านพินัยกรรมของอัลเฟรด โนเบล ดังนั้นการมอบรางวัลโนเบลครั้งแรกจึงเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง หนึ่งในรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเป็นของเบอร์ธา กินสกี หรือนางฟอนซุนเนอร์ สตรีเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับบทบาทสำคัญในชีวิตของอัลเฟรด โนเบล
สำหรับเรื่องของอัลเฟรด โนเบลก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.